สวัสดีครับ ผมนายอภินันท์ นำลอยนะครับ เลขนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สามแปดเจ็ดศูนย์ ครับ
นายวริสุพล วรรณศรี หกเจ็ดศูนย์แปดศูนย์สี่เจ็ด นะครับ จากคณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอรัฐศาสตร์ปัจจัยที่มีผลต่อการมีส่วนร่วมของประชาชนในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับผม ความน่าสนใจของโครงงาน ประเทศไทยปกครองโดยระบบประชาธิปไตยนับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ระบบประชาธิปไตยในการปกครองมีระบบประชาธิปไตยโดยมีประชาชนเป็นอำนาจสูงสุดนะครับ เอ่อระยะเวลาในการเลือกตั้งนะครับ เอ่อ นายกทุกคนในอำเภอแต่ละเมืองจะมีอายุในการทำงาน สี่ ปีนะครับผม หากทำงานได้ไม่ดีและขาดประสิทธิภาพก็จะเลือกตั้งคนอื่นที่ดีกว่าในครั้งต่อไปนะครับ ระบบประชาธิปไตยมีหลักสำคัญอยู่ หก ประการนะครับผม หนึ่ง คือหลักอำนาจประชาธิปไตยเป็นของประชาชน ซึ่งประชาชนมีอำนาจสูงสุดนะครับ หลักเสียงมากกว่าคุมเสียงน้อยกว่า หมายความว่าการตัดสินใจนโยบายส่วนใหญ่จะยึดถือเสียงที่มากกว่านะครับ หลักการปกครองโดยกฎหมาย หมายความว่าประชาประชาชนทุกคนต้องอาศัยกฎหมายเป็นเครื่องมือคุ้มครอง สี่ นะครับ สิทธิและเสรีภาพ คือประชาชนได้รับได้รับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับ ห้า ความเท่าเทียม ถือว่าประชาชนทุกคนมีความเท่าเทียมกันในทุกโอกาสนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโอกาสไหนก็ตาม หก หลักเหตุผล คือต้องฟังเสียงซึ่งกันและกันนะครับ ไม่เอาความคิดใครเป็นใหญ่นะครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัย เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบความคิดเห็นที่มีผลต่อการมีส่วนร่วมของคนในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ ขอบเขตการวิจัย งานวิจัยเรื่องนี้มีผลต่อการมีส่วนร่วมของประชาชนในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ผู้วิจัยได้กำหนดขอบเขตการวิจัยไว้ดังนี้ โดยมีผู้วิจัยได้ศึกษาเนื้อหาโดยมีการศึกษาไว้ สาม ด้านนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ด้าน ด้านการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง สอง ปัจจัยการใช้สิทธิการเลือกตั้ง สาม ปัจจัยการติดตามการตรวจสอบการเลือกตั้ง ขอบเขตด้านตัวแปร ขอบเขตด้านตัวแปรที่ใช้ที่ใช้งานวิจัยนี้ประกอบด้วยตัวแปรต้น หนึ่ง คือตัวแปรอิสระคือข้อมูลส่วนตัวของผู้ตอบแบบสอบถามได้แก่เพศอายุระดับการศึกษา และก็รายได้ครับ ตัวแปรตามก็คือ ปัจจัยที่มีผลต่อการมีส่วนร่วมของประชาชนในอำเภอเมืองคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ ประชาชนในการเลือกตั้งนะครับ ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งในอำเภอคลองหลวงมีประชาชนที่มีอายุมากกว่า สิบแปด ปี มีจำนวน สี่หมื่นแปดสิบสาม สี่หมื่นเจ็ดพันแปดสิบสาม คนนะครับ สอง ให้ข้อมูลสำคัญได้แก่ผู้สัมภาษณ์เชิงลึก ซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวข้องกับปัจจัยที่มีผลต่อการมีส่วนร่วมของประชากรในอำเภอคลองหลวงนะครับ สาม ขอบเขตด้านพื้นที่ผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งอำเภอคลองหลวง สี่ ขอบเขตด้านระยะเวลาในงานปัจจัยนี้เริ่มตั้งแต่ปี เริ่มตั้งแต่เดือนเมษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลา สิบสอง เดือนครับ
สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยนะครับ หนึ่ง แบบสอบถาม ขั้นตอนในการสร้างแบบสอบถามเริ่มต้นจากการศึกษาเอกสารตำรานะครับ และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเพื่อมานำนำมาปรับใช้นะครับ เพื่อให้ครอบคลุมถึงวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้นะครับ สอง แบบสอบถามนะครับ การสร้างแบบสอบถามเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูลจากผู้ใช้สำคัญนะครับ คือ Key Informant สาม การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือนะครับ การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือของของตัวตัวเรื่องนี้นะครับ จะเริ่มจากการขอคำแนะนำจากอาจารย์ที่ปรึกษา หรือผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อตรวจสอบความเหมาะสมในการใช้เครื่องมือนี้นะครับ ในการพัฒนาสิ่งต่างๆนะครับ สอง การตรวจสอบความเที่ยงตรง validity นะครับ จะดำเนินการโดยการขอความเห็นจากประธานและกรรมการที่ปรึกษา พร้อมทั้งผู้เชี่ยวชาญเพื่อปรับปรุงเครื่องมือให้เหมาะสมนะครับ สาม การตรวจสอบความสอดคล้องระหว่างข้อคำถาม และวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ สี่ นะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูล แบ่งออกเป็น สอง รูปแบบหลักๆนะครับ หนึ่ง การเก็บข้อมูลจากแบบสอบถาม ผู้วิจัยแจกแบบสอบถามกับกลุ่มตัวอย่างนะครับจำนวน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คนในอำเภอคลองหลวงนะครับ โดยการแจกและเก็บข้อมูลจะดำเนินการโดยผู้วิจัยเอง สอง นะครับ การเก็บข้อมูลจากแบบสัมภาษณ์นะครับ ผู้วิจัยต้องขออนุญาตจากผู้ให้ข้อมูลสำคัญนะครับ หรือ Key Informant โดยการนัดหมายวันเวลาและสถานที่นะครับ โดยใช้เทคนิคการสัมภาษณ์และบันทึกเสียงเพื่อรวบรวมข้อมูลจากผู้ให้สัมภาษณ์นะครับ ข้อมูลที่จะได้นำมาวิเคราะห์โดยวิธีที่เหมาะสมนะครับ โดยสรุปทั้งหมดนะครับ การวิจัยนี้ใช้เครื่องมือเป็นแบบสอบถามและแบบสัมภาษณ์เพื่อเก็บข้อมูลจากประชาชนในอำเภอคลองหลวงนะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องทางด้านการเมืองนะครับ โดยการออกแบบและสร้างเครื่องมือที่มีความเที่ยงตรงและความน่าเชื่อถือนะครับ โดยการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือก่อนใช้งานจริงนะครับ รวมถึงการเก็บข้อมูลตัวอย่างเป็นต้นนะครับ และผู้ใช้ข้อมูลสำคัญ Key Informant นะครับ โดยมีการกระบวนการที่รอบคอบในการรวบรวมข้อมูลเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำที่สุดนะครับ และครอบคลุมที่สุด สรุปนะครับ จากการศึกษาพบว่าปัจจัยส่วนบุคคลของผู้ตอบแบบสอบถามในพื้นที่อำเภอคลองหลวงนะครับ ประกอบด้วยเพศส่วนใหญ่เป็นหญิงถึง ห้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อายุกลุ่ม กลุ่มอายุนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ มีจำนวนมากที่สุดรองลงมาคือ ห้าสิบ ปี เป็นต้นไปครับ คิดเป็นเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การศึกษาส่วนใหญ่นะครับที่มีระดับอนุปริญญาหรือเทียบเท่านะครับ อยู่ที่ ห้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาชีพนักเรียนนักศึกษา สี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มีจำนวนมากที่สุดตามด้วยเกษตรกรรมนะครับ ที่ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้านการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสี่สอง นะครับ ด้านการใช้สิทธิเลือกตั้งค่าเฉลี่ยอยู่ สามจุดสามสอง นะครับ ด้านการติดตามตรวจสอบการเลือกตั้งอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าห้า นะครับ อภิปรายผลนะครับ การรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าในด้านประชาชนส่วนใหญ่ยังคงมีการรณรงค์เพื่อให้เกียรติซึ่งกันและกันโดยเฉพาะเรื่องของให้เกียรติสตรีนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และการเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่ที่ สามจุดสี่เก้า เหมือนกันครับ แต่ยังพบว่าในบางพื้นที่การประชาสัมพันธ์ไม่เพียงพอนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องการของเชิญชวนให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด นะครับ การใช้สิทธิ์เลือกตั้งผลงานวิจัยพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในทุกครั้ง ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสามเจ็ด นะครับ และให้ความเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นไปใช้สิทธิ์อยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสามสอง นะครับ แต่ยังพบข้อจำกัดบางพื้นที่ที่เกี่ยวกับการ เลือกผู้สมัครที่เคารพ สิทธิของสตรีนะครับ อยู่ที่ค่าเฉลี่ย สามจุดเจ็ด สามจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ การติดตามตรวจสอบการเลือกตั้งในด้านการตรวจสอบการเลือกตั้งพบว่าโดยรวมประชาชนมองว่ามีการมีการติดตามการนับคะแนนและ ตรวจสอบการเลือกตั้งอย่างโปร่งใสอยู่ที่ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสี่หนึ่ง และ สามจุดสามแปด เป็นต้นไปนะครับ ตามลำดับลงมา ขอบคุณครับ